บอกว่าก็ต้องเล็กก็
สั่งซื้อพัดลมโซล่าเซลล์ สิบหก นิ้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร
ตรงตรงปกบอก
ตรงปกไหม
เอส เคจี
แต่กล่องมีรูปนะคะ มีรูปพัดลม
นะ
เอส เค
เอส เคจี
เอสเค จี
ใช่ตรงไหนนั่งที่ก่อนบอกเลย
เอามันเปิดข้างบน
ไปเอามีดมา
โอ้เปิดข้างเลยแสน
อุ้ย มีพัก
เอาอย่างเงี้ย
ไม่แล้วนั่งสวยแล้วเขาเขาไปนั่งมันก็จริงก็สวย
อันนี้พัดลม ฐานพัดลม สายสายพัดลม ตัวชาร์จอะแดปเตอร์แล้วก็โต เอ่อตัวแผงโซลาร์เซลล์ครบบ่
ชาร์จไฟบ้าน
ครบบ่
อยู่ในบ้านเหรอ
ชาร์จไฟบ้านชาร์จ ไหนเนี่ย
โซลาร์เซลล์กับนี้จะแผงมันเนี่ยแผงก็
โอ้ยแผงคอยตามให้ ทำที่หน้าว่าไปเปลี่ยนเต้นแผงรถอันโอโมโอโป
ครบบ่นั่นบ่
คือโดนทว่าหนึ่งนาทีอีกสองนาทีแล้ว
แต่หน้าเยอะ
โอ้กับทั่วที่แกแล้วน้องเจ้าก็ได้
ตบบ่ได้เครื่องกว่ามันไหนว่าเฮ็ดเด้อเฮ็ดจังได
แต่อันนั่นเยอะเห็นไหม
บ่ได้ก็ยังไม่ได้มาข้างเนี่ย
ทางไปเปิดออกมาละ
ปิดเลยบ่ปิดเลยบ่
เปิดตรงไหนมันเปิดออกมาเลย แผงมาแล้วครับ ปากก็ ตึง
ถูกต้องถูกต้อง ฝาครอบ ใบพัดโอเค
ใบพัดสามแสก
ไม่แตก
ก็มีสามแฉกวะ
สามเสียงไม่แตก
รีโมท
อืมมีหมดมี
สายชาร์จไฟบ้าน
โอเค
อย่ายุ่งอย่ายุ่งน้ำเชื่อม เฮ้ยจีไปเบิ้งอหย่างเว้ย
แผงโซลาร์เซลล์โอ้ใหญ่ตัวนี้
โอเคจังหวัดเลย
แผง แค่นี้แหละเนาะ
บอกไปเรื่อย
ครบแล้ว
สิบวัตต์ แผงโซลาร์เซลล์สิบวัตต์
สองนาทีกว่าแล้ว
หนึ่งแผง
ขาตั้งกล้อง ขาตั้ง
โอ้ยอะไรเนี่ยวะ
ขาตั้งพัดลม
โอ้ยนี่ฐานวะ
ฐานฐานพัดลม
ฐานตั้งขาพัดลม
อารมณ์
เนี่ยขามันน่ะตั้งเหรอ
โอเคครบ
ครบคอ
มีรางวัล
ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่า
หัวคอ
ซื้อเท่าใดเลยสินค้าพวกช่องลงยูทูบสินค้า
เก้าร้อยกว่า
โอเค
โอ้ย
พันกว่าบาท
มาประกอบพัดลมโซลาร์เซลล์กันเลย
รุ่น เอส เค จี
เอส เค จี สิบหก นิ้ว พัดลมโซลาร์เซลล์
พัดลมไฟฟ้าโซลาร์เซลล์
แผงโซลาร์เซลล์
ชาร์จไฟบ้านก็ได้
ชาร์จไฟบ้านก็ได้ชาร์จโซลาร์เซลล์ก็ได้ ประกอบกัน
มันมันใส่นะ ใส่
วันเก้านี่แหละสวยเลย ก็ถามว่าเปิด
โอ้ยอยู่แน่นะ
สาย ที่หัวหรือว่าที่คอนี่ใส่เข้าไปในนี้
วางเลยแต่หลัง
วางที่ไหนวางก็เลย
ประกอบล็อกกันจึ๊ด ยาวแท้
น็อตมันอยู่
โคตรยาวเลย
ไปไม่อยู่เดี๋ยวใส่ปู
ข้าง โอเค
ต่อสายไฟชึด
ไฟ
เรียบร้อย
หลอดไฟ
โซลาเซลล์
พัดลมมาถึงอันตรงไหน
นั่นนี่ที่ละเบิ้งรถ
มาเป็นหลักที่ได้ขึ้นไปตรง
เอาสายซ่อนไว้ใน
เป็นหลัก
อืม
เสามัน
<coughs>
เสาพัดลม
ก็นานจริง เลี้ยงก็นาน
มายาวแท้ ปาดสูงกว่าดอกกระเดีย
ถ้ามันร้อนเนี่ยซ้ำตัวเลี้ยงมันเหมือน
กดลงล็อกเข้าไป
ซ้ำกันนั่นแหละ
โอเค นี่ใส่ใบพัด
แล้วมา
ปาดมายาวแท้
ซ้ำกันราคาเลยนะยืนยุทธนา
วันเอามีดมาพร้อม มีด
เลี้ยงมันเป็น
ในครัว
มีแต่ยกอัน ข้างตู้เย็น
ได้แล้วมีแต่ได้ก็เออเออ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วก็ต้องเอา
มันไม่ใส่หลังเรา
นี่มันไหนล่ะ
เอาบ้านหลังทำยังผิด
โอ้น่ะ
น็อตน็อตยังไงเนี่ย
ใส่
ใส่ตะข่ายหลัง
ตะแกรง
ใส่ตะแกรงครอบ
ครอบ
ใบพัดก่อนด้านหลัง
คือบางๆเนาะ เรื่องวันนี้มันเดียวไป
สองน็อต น็อตหน่อยแล้ว
มันน้อย
จุดทางมาละโอ้ไต่ มันตัวหน่อยถึงไม่ใส่ข้างใน ได้ครับพี่
แฉะใช่ไหม
หมุนเข้าไปหมุนเข้าไปหมุนเข้าไปแล้ว แน่นแล้วใส่ใบพัด ใบพัดสามแฉก
ตอนแรกจะบอก ทดลองว่าจะหมุนหรือไม่
ฝาครอบเล็กๆเข้าไปอีก หมุนเข้าไปหมุนเข้าไป
ไม่ได้มันบ่
เท่าใดล่ะอันบักนั่งนั่งตั้งก็แบบ พัดล้มเนี่ยนั่งบีมเนี่ย บักพัดลมบีมเนี่ย
พัดลมโซลาร์เซลล์ ไล่ไปไว้ไล่น้าไล่น้า
มันเป็นบักพัดลมหอยอยู่
นอนไล่นอนน้าสบายเกิดมัน
อันนี้จะไปนอนไร่นอนนาพัดลมโซลาร์เซลล์
สีถลอกไว้
ตอนนี้ก็หน้าหนาวแล้ว
นี่ก็เป็นเรียบร้อย
เท่าใดล่ะอันนึงเดี๋ยวนี้
เรียบร้อยอยู่เลย
เหลือฝาครอบ
ยางยาง
ใส่สายยางตรงนี้ก่อน
พัดลมเนี่ยแล้วก็ไปซื้อดูหนูมันขายแพงอยู่
เอส เค จี คว่ำหัว
ถือคนหม้อมาสูงเท่าไหร่ถือต้นไม้วันต้น
กดลงได้ไหมล่ะ
กดคอลงได้มั้ย
บอกว่าเอเคจีพัดลมโซลาร์เซลล์ ขนาดสิบสองโวลต์ หน้าหน้าหน้าขอหน้า บ่มอยู่ นี่บนรับไอแบบว่าข้าง
เอาก็จำเป็นแล้วเนาะไอก็ได้ ห้ามไอยังไง
เอฟเฟกต์เนอะ
มันที่เป็นสันดานมือถือเออนั่นน่ะ มันอยากอายนะ
เว้า
เสร็จแล้ว
เอาข้างเอาข้าง
เขาประกอบพอล้มน่ะ
เขาอะไรลูกเนี้ย
มันไม่ได้ด้วย มันเอามีเขาก้อนนะ
มีเกิดการผิดพลาดเล็กน้อยเข้าบ่ได้
<laughs> ผู้ภาคกับภาค
ฝาครอบเข้าไม่ได้
ซื้อมาจะให้ยัง
กั้นใจไว้
ที่
เป็นหวัดเว้ย
บ่
มาว่าแต่พัด้ลม
โอ ยจัด
นอนนะ
โอ้ย
นอนก่อนแท้
โอเค
เรียบร้อย
เรียบร้อยเดี๋ยวมาลองพัดกัน
เราเราบัตรครับ
แม่นบ่อันนี้ว่าเห็นเป็นไปซื้อเห็นไหม
เอาไม่เป็นยัง หมุนนะคะหมุนเปิด
เบื้องเงิน
อืม
ตอนนี้ยังไม่มีไฟนะ
นี่ หมุนนะคะหมุนนะ นี่มีไฟเขียวๆบอก โอเค
สอง
เบอร์สอง
สาม
เบอร์สาม
กดไปเลย
แรงนะคะแรงมากเลย
ใช่
ขนคิงลุกเลย
สุดยอดเลยสองโม
สิบสองโวลต์นะคะเนี่ย มีไฟนะคะมีไฟ
นี่ฮอตเท่าไหร่มันเท่าไหร่
ไฟนอนนานะคะ
สูงกว่าของเขา
ไฟส่องสว่างแค่นั้นแหละ
อ๋อนี่หลอดไฟ
มีหลอดไฟ
ชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วย
ชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วย
มีไฟ
ปิดไฟ
แล้วตัวตาย
เลี่ยมตา
ไฟถอดจาก
โอ้ยิ่งแรงยิ่งแรงโอเคปิดไฟแล้ว
ถ้าใครสนใจสั่งได้ที่
ใครสนใจสั่งได้ที่ เอส เค จี พัดลมนอนนาโซลาเซลล์
มีสายแล้วสายหมุนแล้ว
Lazada หรือว่า Shopee
ฮะพัดลมกับสายหนานี้แล้ว
พัดลมหมุนแล้วนะคะ